การที่จะมาเป็น Au Pair อย่างแรกที่เราจะต้องมีนะคะ จะมีโอกาสได้มาไหม จะเสี่ยงเกินไปไหม การขับรถได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ข้อสอบจิตวิทยาก็จะเป็นการทดสอบในเรื่องของทักษะทัศนคติ ถามว่ามันยากไหมก็ค่าใช้จ่ายของเจมเท่าไหร่นะคะ เจสามารถบอกได้เลยค่ะว่า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JAMES' JOURNEY ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ หลังจากที่เจมไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเวลาหลายเดือน วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่ได้กลับมาทำสักทีนะคะ เจมก็จะมาพูดถึงโครงการ Au Pair ที่อเมริกาที่ตอนนี้เจมกำลังทำอยู่นะคะ เจมมาอยู่ที่อเมริกาที่รัฐ South Carolina ได้เป็นเวลา สิบ เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับประสบการณ์มากมายเลย ก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะมาเป็น Au Pair นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเจมก็จะมาพูดถึงก่อนจะมาเป็น Au Pair นะคะ จะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง และจะต้องเตรียมเอกสารยังไงบ้าง แล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ ในการที่จะมาเป็น Au Pair ก็ถ้าเราพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เจมต้องบอกว่าเจมมาด้วยเอเจนซี่ Ingenious International ด้วยทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจ เจมจะทิ้งลิงก์ของทางเอเจนซี่เจมไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ คุณสมบัติการที่จะมาเป็น Au Pair อย่างแรกที่เราจะต้องมีนะคะ ก็คือ หนึ่งค่ะ มีสัญชาติไทย และก็เป็นเพศหญิงค่ะ จริงๆแล้วนะคะ Au Pair เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพศหญิงอย่างเดียวก็ได้นะคะ เป็นเพศไหนก็ได้นะคะ แต่เนื่องจากเอเจนซี่ของเจมรับเฉพาะเพศหญิงเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะ ที่อยากจะมาเป็น Au Pair ก็ลองค้นหาดูนะคะว่ามีเอเจนซี่ไหนที่รับผู้ชาย เจมเชื่อว่ามีแน่นอนค่ะ สองนะคะ จะต้องมีอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ปี แต่จะต้องไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ อ่ะ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่า อ่ะ แล้วถ้า ยี่สิบหก ปีแล้วเนี่ย จะมีโอกาสได้มาไหม จะเสี่ยงเกินไปไหม จริงๆแล้วนะคะ มาได้นะคะ แต่ว่าในเวลาที่บินนะคะ จะต้องมีอายุไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ตราบใดที่เราคำนวณแล้วว่าเราได้บินก่อนอายุ ยี่สิบเจ็ด แน่ๆ มาได้แน่นอนค่ะ สามนะคะ มีวุฒิการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไปค่ะ สี่ค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นโรคติดต่อนะคะ ห้านะคะ มีความรับผิดชอบ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีความพร้อมในการที่จะปรับตัวนะคะ เนื่องจากการมาอยู่สถานที่ใหม่นะคะ หรือว่าการมาอาศัยกับครอบครัว ใหม่นะคะ เราอาจจะต้องมีการปรับตัวค่อนข้างสูงเนาะอาจจะต้องมีใช้ความเข้าใจความอดทนสักหน่อยนะคะ ในการที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น ฉะนั้นเจมคิดว่าทักษะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ หกนะคะจะต้องมีใบขับขี่ค่ะ ใบขับขี่ในที่นี้นะคะ ก็อาจจะเป็นใบขับขี่สากลนะคะ ก็คือทำไมจะต้องเป็นใบขับขี่สากล เพราะว่าที่สำคัญเลยคืออาบางบ้านนะคะ อาจจะต้องให้เราขับรถไปส่งน้องไปโรงเรียน หรือว่าอาจจะต้องให้เราขับรถทำธุระอะไรสักอย่างนะคะ ฉะนั้นการขับรถได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ก็คือบางคนนะคะอาจจะทำใบขับขี่สากลที่ไทยมาแล้วนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือบางคนจะมาทำใบขับขี่ที่รัฐรัฐที่เราอยู่เลยก็ได้นะคะ อย่างเจมเนี่ยมาทำใบขับขี่ที่นี่นะคะ เจมก็จะต้องทำข้อสอบของที่นี่แล้วก็สอบกับทางเจ้าหน้าที่ของที่นี่นะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะเจ็ดนะคะว่ายน้ำได้ค่ะ ก็สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ น้องๆเด็กๆเนี่ยเขาชอบเล่นน้ำเนาะ การมีทักษะการว่ายน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้เราโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะทำให้ host เนี่ยเขาเลือกเราเนาะ สิ่งสุดท้ายนะคะก็จะเป็นชั่วโมงการเลี้ยงเด็กค่ะ ซึ่งชั่วโมงการเลี้ยงเด็กนะคะ จะขึ้นอยู่กับทางเอเจนซี่นั้นๆนะคะ ว่าเขาต้องการกี่ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ อย่างเจมนะคะเคยสอนอาในโรงเรียนนะคะ มาเป็นเวลาสองภาคเรียนการศึกษา แล้วก็เคยสอนพิเศษในช่วงเรียนมหาลัยบวกกับเคยเลี้ยงเด็กเล็กนะคะทำให้เจมมีชั่วโมงค่อนข้างเพียงพอในการสมัครค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรามีคุณสมบัติพร้อมแล้วนะคะ ก็เริ่มติดต่อหาเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่เอเจนซี่นะคะ พร้อมที่จะให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะคะ และถ้าเราพร้อมที่จะสมัครนะคะ สิ่งแรกที่จะต้องทำเลยก็คือจะต้องถูกสัมภาษณ์นะคะ จากทางพี่ๆนั่นเอง พี่ๆเขาก็จะถามข้อมูลพื้นฐานนะคะว่าเราเรียนจบอะไรมาทำงานอะไรนะคะ แล้วก็อาจจะทดสอบภาษาอังกฤษเราเล็กน้อยนะคะ เพื่อดูว่าเรามีความพร้อมในในเรื่องของการที่จะมาเป็น Au Pair หรือไม่นะคะ อย่างที่สองนะคะใบ transcript นะคะใบ transcript ของทางมหาวิทยาลัยที่เราจบมานะคะ ก็คือใบเกรดเฉลี่ยแล้วก็ใบเรียนจบที่เป็นอ่าอย่างของเจมก็คือมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็มีของภาษาไทยด้วยนะคะ อย่างที่สามนะคะก็คือพาสปอร์ตค่ะพาสปอร์ตนะคะเจมแนะนำว่าให้มีอายุมากกว่า สอง ปีขึ้นไปนะคะ เพราะว่าทางโครงการ Au Pair นะคะ เราสามารถอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ปีเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะให้มีปัญหาในช่วงระหว่างที่เราอยู่นี่นะคะ เราก็ควรที่จะทำใหม่นะคะ อย่างเจมเนี่ยตอนนั้นพาสปอร์ตเก่าเจก็เหลือแค่ หก เดือนนะคะ เจก็ตัดสินใจทำใหม่เลย อย่างต่อมานะคะใบตรวจสุขภาพนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ถือใบตรวจสุขภาพไปที่โรงพยาบาลนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะดูว่าเราจะต้องตรวจอะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็ขอใบรับรองแพทย์เป็นภาษาอังกฤษมาด้วยนะคะ ต่อมาค่ะประวัติอาชญากรรมนะคะ อันนี้คือเจมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนดำเนินการทำเอกสารเพื่อขอประวัติอาชญากรรมให้เรานะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะส่งมาให้นะคะ แล้วเราก็ทำทำการอัปโหลดเข้าโปรไฟล์ของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราได้เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการทำข้อสอบจิตวิทยาค่ะ อันนี้นะคะข้อสอบจิตวิทยาก็จะเป็นการทดสอบในเรื่องของทักษะทัศนคตินิสัยของเรานะคะ ว่ามีความพร้อมในการที่จะเป็นออแพร์หรือไม่นะคะ ถามว่ามันยากไหมก็นิดนึงค่ะ แต่ว่ามันไม่ยากเกินไปนะคะ อย่างทางเอเจนซี่ที่เจมทำนะคะ พี่ๆเขาก็จะติวข้อสอบให้เจมก่อนสอบนะคะสิ่งสุดท้ายนะคะก็คือการทำวิดีโอแนะนำตัวนะคะ อันนี้วิดีโอแนะนำตัวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการแนะนำตัวเอง การทำงานอะไรทุกอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับตัวเราแนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเพื่อนๆกำลังหาไอเดียที่จะทำวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเจจะแนบลิงก์วิดีโอของเจมให้ไว้ด้านล่างเลยนะคะ หลังจากที่ทำเอกสารครบแล้วนะคะ ก็สามารถอัปโหลดแล้วก็เตรียมตัวออนไลน์ได้เลยนะคะ ในช่วงที่เราออนไลน์นะคะ ก็จะมี host family เข้ามาดูนะคะ แล้วก็อาจจะส่งข้อความมาเพื่ออาจจะขอสัมภาษณ์นะคะ พอเราสัมภาษณ์แล้วนะคะ แล้วเมื่อตัดสินใจที่จะ match กับทาง host นะคะ ก็จะทำการเตรียมเอกสารเรื่องของวีซ่านะคะ เมื่อวีซ่าผ่านแล้วก็เตรียมตัวบินได้เลยค่ะทุกคน ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแต่ละขั้นตอนนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับความพร้อมนะคะ แล้วก็จังหวะของแต่ละคนนะคะ อย่างเจมเนี่ยตั้งแต่เริ่มสมัครจนเดินทางเนี่ยก็ใช้เวลาครึ่งปีเลยนะคะ กว่าจะได้มาถึงตรงนี้นะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายของเจมเท่าไหร่นะคะ เจสามารถบอกได้เลยค่ะว่าเจมใช้จ่ายในส่วนเฉพาะค่าโครงการ และอาจจะมีค่าเล็กน้อยเกี่ยวกับพวกการเดินทางหรือการทำใบขับขี่นะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการสมัคร และก็การเตรียมเอกสารในการมาเป็น Au Pair ที่อเมริกานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย